แฟกต์นี้ไม่จริงนั้นควบรวมกิจการทำตลาดพังจริงหรือ ก่อนจะไปฟังกดติดตามกดไลค์ด้วยนะ สงสัยกันไหมทำไมหลายบริษัทสร้างความแข็งแกร่งด้วยวิธีการควบรวมกิจการ ความจริงเรื่องนี้ ฟังแล้วไม่แสลงหูขอเล่าสรุปง่ายๆให้ฟัง ควบรวมกิจการมี 2 กรณี 1 คือ merger เป็นลักษณะบริษัท A และ B ร่วมกันก่อตั้งบริษัทใหม่กลายเป็นบริษัท C การรวมวิธีนี้นิยมทำกับธุรกิจที่ใกล้เคียงกัน เช่น dtac กับ True ที่จะตั้ง Tech Company ส่วนอีกหนึ่งรูปแบบคือ Acquisition เป็นวิธีการไปซื้อหุ้นซื้อกิจการทำให้กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่มีอำนาจคุมบริษัทนั้น เหมือนเช่น Gulf ซื้อหุ้น InTouch AIS ซื้อหุ้น 3BB เป็นต้น ฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องใหม่ ใครก็ทำกัน ทำไมถึงเลือกชอบใช้วิธีนี้ มันประหยัดต้นทุนดำเนินการ ส่วนแบ่งตลาดก็เพิ่มขึ้น และก็เริ่มธุรกิจใหม่แบบไม่ต้องนับหนึ่งอีกด้วย แล้วแบบนี้ผู้บริโภคจะได้ประโยชน์อะไร ความจริงควบรวมกิจการ ต้นทุนสินค้ามีต่อราคาขายลดลงแน่นอน มีทุนเพิ่มประสิทธิภาพบริการดีขึ้น สรุปมีประโยชน์ต่อผู้บริโภค ข้อกังวลราคาตัดทิ้งได้ อย่าลืมว่าบ้านเมืองมีทีมงานดูแลอยู่ ช่วยมั่นใจพวกเขาเหล่านั้น จงจำไว้ว่าภาคธุรกิจคือฟันเฟืองสำคัญขับเคลื่อนสร้าง GDP สร้างอาชีพรายได้แก่ประชาชน สร้างความแกร่งให้กับประเทศ ดึงดูดไทยให้ so hot ได้เป็นผู้นำในสักเรื่องบ้างก็คงดี